สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับของสะสมในตำนานของผมอีกชิ้นหนึ่งนะครับผม อันนี้จะเป็นการ์ดนะครับการ์ดเกมนะครับปาร์ตี้นะครับผมแล้วก็อันนี้จะเป็นตุ๊กตุ่นนะครับผมเดี๋ยวเราจะมารีวิวทีละส่วนเนาะนะครับอันนี้เป็นซีรีส์แดร๊กคูล่าต๊อกนะครับผมนี่แดร๊กคูล่าต๊อก The Series นะครับก็คือเอาป่าต๊อกนะครับผมที่มาทำเป็นตัวแดร๊กคูล่านะครับแล้วก็มีตัวละครหลักๆ จะเป็นดาราตลกหลายๆคนเช่นสีเทาเช่นท้วมอะไรเงี้ยครับผมมาเป็นกิมมิคของการเป็น story แล้วก็เป็นพวกผีต่างๆนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูทีละส่วนดีกว่าว่ามีอะไรบ้างครับผมไปชมกันเลย มาดูส่วนการ์ดก่อนนะครับ ระบบการ์ดเนี่ยมันจะมีหลากสีนะครับสีหลายสีเลยเห็นไหมแดงม่วงเหลืองแล้วก็มีเวทมนต์นะครับ สมัยก่อนผมเก็บเนี่ยซื้อปาร์ตี้มาเป็นร้อยๆใบจะทำ deck เลยนะ แต่ตอนนี้ผมจำกติกาเป๊ะๆไม่ได้แล้ว แต่จำได้ว่าตัวละครตัวนี้ครับผม มันจะมีค่าโจมตีสองค่าพลังชีวิตสี่พอเวลาโดน damage เนี่ยถ้าตายก็คือตายเลย มันก็จะ flip คว่ำตายนะครับ ความเจ๋งของเกมนี้ก็คือเราจะโจมตีได้ครับ เราต้องมีทิศสองทิศนี้ที่เขาบังคับอยู่ ตัวนี้เป็นตัวละครทิศเหนือจะต้องมีทิศใต้กับตะวันออกครับผมถึงจะโจมตีพลังสองได้นะครับผมเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นสอง สี่เหมือนกันแต่ต้องมีทิศตะวันออกกับตะวันตกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนาตานีร่างเด็กนะครับผมดีใจน้องดีใจนะครับ สิงโตเฝ้าศาลเจ้านี้เก่งนะเพราะว่าพลังสอง ห้าใช้ตัวช็อตเทสเดียวนะครับ อันนี้ก็จะเก่งเหมือนกันนะดีสเวตนะครับผม กุมารทองนะครับผมสามหกพลังชีวิตเยอะนะครับ คือลงมาแล้วไม่ไม่ใช้ก็ได้ไม่เป็นไรนะ แต่ว่าถ้าลงมาแล้วจะตีต้องต้องมีทิศทางครบนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นออกผีฟ้านะครับแดคูล่าต็อกโกงมากตัวนี้ตีทุกทิศนะครับผมวางตำแหน่งเดียว ไม่ต้องมีเพื่อนด้วยแต่ตีหนึ่งออนะโคตรโกงนะครับ หุ่นไล่กานะครับผมผีเทียนนะครับผมปู่โสม นางตานีตัวนี้เก่งกลางๆนะครับ แล้วก็ทวมโคตรอึด แต่ตียากเพราะว่าต้องมีครบทุกทิศเลยนะครับผมทวม ผีสันเจ้านี่พวกทิศใต้นะครับผมนกแสกนะครับอ่าเทิงเทิงเนี่ยก็เก่งเท่งหรือเทิงเนี่ยนะครับผมนางตะเคียนนะครับผมใช้ได้ตัวนี้แก๊งวิชัยเรืองนะครับผมตัวลายแล้วก็ไอเลนไอเลนนี่ตัวโปรดผมเลย ผมใช้ประจำเพราะมันโกมันวางสองทิศแล้วมันตีสามหกเลือดเยอะ นะครับส่วนปีตาโขนนี่ตีแรงมากแต่ว่าอ่าเลือดน้อยนะครับผมลงมาเอาไว้บอกว่าปิดเกมนะครับ แล้วก็เหนือใต้ออกตกทิศตะวันตกนะครับผมกระสือนะครับผมกระห่างพวกกระจอกตัวนี้สองนี้กระจอกมากนะครับ ลักยมนะครับผมอ่าเวตานนะครับผีถ้วยแก้วนะครับคุณนายหมูนะครับผมสีเทาสีเทาตัวเทพเลือดดูเลือดเนี่ยไอ้พวกนี้ใส่แทงโคตรอึดนะครับผมแล้วลงทิศเดียวกันด้วยนะโคตรอึดมากแล้วก็พวกนี้จะเป็นพลังโจมตีพลังอะไรพวกนี้วิธีการเล่นเกมนี้ที่ผมจำได้ก็คือ เราจะลงการ์ดนะครับผมลงไปนะครับ แล้วก็นะครับผมถ้าเราโดนตีตายก็จะ flip กลับคนที่มาวางทับจะได้ damage บวกหนึ่งนะครับผมตรงนี้จะพลังเพิ่มหนึ่งแต่ถ้าเราเล่นๆอยู่เราจะวางตัวอื่นทับได้ไหมทับได้ด้วยเราต้องตีตัวบนให้ตายแทนนะงั้น damage มันจะ stack ก็คือตัวนี้มันจะไม่โดนโจมตีแล้วก็วางซ้อนไปเรื่อยๆนะครับนี่ก็คือวิธีการเล่นหลักๆนะเกมนี้ถ้าจำไม่ผิดตายครบเจ็ดใบหรืออะไรประมาณนี้ก็จะก็จะจบเกมนะครับผมอันนี้ก็คือตัวของเกมการ์ดปาร์ตี้ครับผมมีครบทุกแบบเลยแต่ว่ามีมีแค่หนึ่งก๊อปปี้ผมไม่ได้เก็บไว้เผื่อนะเสียดายเหมือนกันว่าแบบทำไมเราไม่เก็บไว้นะอะไรเงี้ยนะครับไม่งั้นจะเอามารีวิวตอนเล่นให้ดูนะครับแต่ว่าไม่มีแล้วนะก็ถือว่าเป็นการ์ดสวยๆหนึ่งเซตที่ผมหามาได้นะครับผม อ่าเดี๋ยวเราไปดูอีกเซตหนึ่งดีกว่าว่าเป็นของเล่นยังไง อันนี้เป็นตุ๊กตุ่นปาร์ตี้นะครับผมที่แถมมาจากอ่าขนมปาร์ตี้เป็นกล่องมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ อันนี้นะครับผมก็มีตัวละครที่เราเห็นเมื่อสักครู่แล้วล่ะ มีคุ้นเคยแล้วใช่ไหมนี่นะครับแดร๊กคูล่าต๊อกนะครับผมอ่าต๊อกมีหลายแบบเลยต๊อกพักร้อนนะครับผมต๊อกทั่วไปต๊อกกีฬานะครับ อันนี้สีเทาใช่ไหมตะกี้เห็นแล้วนะครับผมนางตานีหรือนางตะเคียนนะครับ คุณนายหมูนะครับผมอ่าอันนี้เวตาลปะหรือว่าไอ้แกะก็ไม่รู้นะครับผมแดร๊กคูล่าต๊อกใส่ชุดต๊อกนะครับ น้องดีใจนะครับผม น่ะแดร๊กคูล่าต๊อกใส่ชุด cooking ทำอาหารนะครับผมผีเทียนนะครับผมตัว top ตัวตัวโปรดเลยที่แบบโด่งดังโด่งดังพอสมควรนะครับผมเทิงไอ้ไม่ใช่ อันนี้ท้วม อันนี้เทิงนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมก็เป็นตัวละครที่ออกมาจัดค่อนข้างน่ารักนะนี่ผมเก็บคอลเลกชันไว้ สิบสอง แบบก็น่าจะมีครบพอดีเนาะนะครับ เรียกว่าถ้าใครชอบนะครับ ก็เป็นที่ระลึกความทรงจำนะครับผม เพราะว่าทางนักตลกรุ่นรุ่นเดอะพวกนี้ก็น่าจะเสียชีวิตแล้วนะครับ ก็ขอความแสดงความอาลัยมาตรงนี้ด้วย แล้วก็ผมจะเก็บเป็นความทรงจำที่ดีนะครับผมสำหรับแดร๊กคูล่าต๊อกนะครับผมต่อไปนะครับผมมีทั้งการ์ดแล้วก็ทั้งโมเดลด้วยนะครับผมสำหรับคลิปหน้า ผมจะรีวิวอะไรคอยติดตามชมกันได้สำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนครับผม แล้วเจอกันครับ ไอ้แกะแหละตัวเนี้ย